อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆน้องๆเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพารวยจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมและธนบัตรนะครับที่สำคัญครูโด่งจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่วๆด้วยเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะเป็นนักสะสมที่ต้องการที่จะซื้อหรือจำหน่ายเหรียญจะได้ทราบข้อมูลกันเหมือนๆกันนะครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งบางครั้งครูโด่งก็มีประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบนะครับซึ่งเหรียญกระสาบที่ครูโด่งรับซื้อนั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นเหรียญกระสาบที่ครูโด่งรักครูโด่งชอบโดยส่วนตัวนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายหรือขายต่อแล้วที่สำคัญนะครับอีกประการหนึ่งคือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9หรือว่าเหรียญกระสาบหรือว่าเหรียญของ ธนบัตรต่างๆนะครับจะมีความพิเศษเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ก็คือจะเป็นการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในช่วงหรือว่าระยะเวลานั้นๆนะครับเหมาะสำหรับที่จะ เป็นการเก็บสะสมแล้วก็เป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9อีก2เหรียญนี้นะครับซึ่ง2เหรียญ นี้มีความพิเศษแล้วที่สำคัญคือครูโด่งอยากจะให้เพื่อนๆพี่น้องถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับวันนี้อาจจะไม่มีราคาแต่วันหน้ามีราคาเพิ่มขึ้นมาแน่นอน ครับผมอย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9เหรียญ10 บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่9จะมีทั้งหมดอยู่2รุ่นหลักๆก็คือรุ่นที่เป็นพระเศียรเล็กแล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่สำหรับวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ2เหรียญนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญปี พุทธศักราช 2551 สำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2551 เหรียญแรกเนี่ยครับจะเป็นพระเศียรเล็กกับจำนวนการผลิตนะครับ 179,165,360 เหรียญสำหรับเหรียญนี้ผลิตเยอะนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญปีสุดท้ายที่เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับความสำคัญก็คือเป็นพระเศียรเล็กแล้วก่อนที่จะมีการถ่ายรุ่น เหรียญนี้มีความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเล็กปีสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกับอีกเหรียญหนึ่งนะครับไม่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเสียเวลาเลยสำหรับอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับสำหรับเหรียญพระเศียรใหญ่ก็เป็นปีพุทธศักราช 2551 อีกเช่นเดียวกันสำหรับความพิเศษทั้งสองเหรียญนี้ ก็คือเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นพระเศียรเล็กแล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่ ใน ความเห็นของครูโด่งนะครับเหรียญที่มีการถ่ายโอนรุ่นเนี่ยมีทั้งเหรียญ5บาทเหรียญ10บาท เหรียญ2บาท หรือแม้แต่ที่เป็นเหรียญ1บาทนะครับพอมีการถ่ายโอนรุ่นกันเนี่ยลักษณะของเหรียญก็คือจะเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรเล็กแล้วก็เหรียญพระเศียรใหญ่เพราะฉะนั้นราคานะครับครูโด่งพูดถึงเรื่องราคาปัจจุบันนี้ถึงแม้ราคาอาจจะยังไม่มีนะครับแต่ครูโด่งเชื่อว่าวันหน้าราคาขึ้นมาแน่นอนสำหรับเหรียญที่ครูโด่งอยากให้เพื่อนๆพี่น้องถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บก็คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9เหรียญ10บาทนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเนี่ยจะน้อยกว่าเหรียญปีอื่นๆรุ่นอื่นๆนะครับจึงทำให้เหรียญ10บาทของในหลวงรัชกาลที่9มีโอกาสที่จะมีราคาสูงขึ้นกว่าเหรียญราคาอื่นๆนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความนะครับก็เห็นในกลุ่มของนักสะสมนะครับเริ่มที่จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญปี 2559 กันบ้างแล้วซึ่งถ้าเกิดมีการพูดคุยกันแสดงว่าโอกาสที่จะมีราคาเกินหน้าเหรียญเริ่มขยับตัวนะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่น้องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆใช้วิจารณญาณเอานะครับแต่ถ้ามีโอกาสเก็บได้2เหรียญ1พ.ศ.นี้ น่าสนใจทีเดียวครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพารวยจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับรวมทั้งธนบัตรให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้เป็นความรู้ได้บ้างยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.